ลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอต้อนรับนะคะทุกๆคนเลยวันนี้มา
ตบมือจ้า
ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญนะคะ เราก็ยกขบวนเขาต้องบอกคาราวานของกินขบวนใหญ่เลยมาที่นี่นะคะแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็มีร้านของพวกเราด้วยนะ ของคุณผัดไทยคุณ
ค่ะ
ไทย
ธงทองพี่ท็อปแล้วก็
น้องสา
ร้านค้าเนี่ยนะ กว่าพันเมนูเยอะมากแล้วปีนี้อร่อยยิ่งกว่าเดิมอีก
ที่สุดมากเราคัดแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปคัดที่อื่นเลยเพราะเราคัดมาให้เรียบร้อยแล้วมีแต่ร้านอร่อยจริง
ใช่ค่ะคุณก้องบอกว่างานนี้นะคะคุณก้องต้องการให้ทุกคนจดจำค่ะเพราะฉะนั้นตอบโจทย์เรื่องอาหารการกินของคุณทุกท่านนะคะ
พี่ก้องมาด้วยค่ะ
เอากล้องมาดีอะไรนะอ๋อ
คือไม่ต้อง คือไม่ต้องทำอาหารที่บ้านแล้วค่ะมาที่นี่อย่างเดียวเลย
พี่ก้องพูดว่าอะไรนะ นี่ พี่ก้องอยู่นี่
พี่ก้องบอกว่าอีบ้าพี่ก้องบอกอีบ้าเนี่ยดูปากสิ
แล้วก็เมื่อกี้เราเดินอยู่ก็มี คุณลูกค้านะ เดินมาขอบคุณว่าดีที่เอาของอร่อยมารวมกันให้กิน
ใช
อร่อยทุ่กร้านเขาบอกว่าเห็นคุณแล้วรู้เลยว่าแบบอร่อยจริงๆเขามีความสุข
การันตี
พอลูกค้ามีความสุขเราก็มีความสุขนะ
เรา happy
จ้า
คะโอ
ด้วย
happy ด้ว้ย
นะฮะ
แล้วก็วันนี้ธงธงก็มาร่วมงานครั้งแรกด้วยต่อไปนี้ก็ไม่ให้เรียกว่าธงธงแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอะไรคะ
ให้เรียกว่าทงทงอีนาสันตีนไก่นี่
ยังไงคะ
นี่แล้วก็คนนี้คนสวยลงมาลงอันนี้นะเอา
ค่ะ
อ่า
นางฟ้ามาลงนะคะ
พีพีเป็นไงบ้างลูกวันนี้เห็นของกินเยอะเลย
ค่ะก็โอ้ยของกินร้านลานตามากมีหลากหลายไม่ว่าจะของคาวของหวานและที่สำคัญคือหนูรู้มาว่านอกจากกินอิ่มหนำสำราญแล้วมีดูดวงด้วยคือกินอิ่มแล้วเรายังสามารถเช็คดวงได้อีกอ่
อ่า
ลองดูสิข้างหลังฉันมีกี่ดวง
ะ โอ้ย
อ่ะอย่าง
อยากจะบอกว่าบูธดูดวงอยู่หน้าร้านเราเอง
อ่
ใช่
เดี๋ยวมาเลยทางโซนนั้นนะอยู่
าค่ะ
โซนนั้นนะโซนนั้นเงียบนะไปกันหน่อยไปกันหน่อยขอร้องล่ะ
ทางโซนนู้นนะ
อ่ะอย่างพีพีเป็นสายกินอยู่แล้วมะ
เป็นสายกินอยู่แล้วค่ะทั้งเป็นสายกินทั้งของคาวของหวานเลย
อันนี้ต้องยอมรับเวลาไปกองถ่ายเนาะก็คิด
เออ
ค่ะ
ไม่ถึงว่าสวยอย่างนี้จะกินดุค่ะ
พี่ท็อปซื้อของมาเลี้ยงที่กองบ่อยมากทุกคิวที่พี่ท็อปเข้า
มือ
คิวมันยืดนะคะเราก็ต้อง
เหมือนกันนี่สายกินอันนี้สายแจก
อ๋อ
ชอบซื้อของแจกเพราะตัวเองกินไม่ได้ให้คนอื่นบังคับให้คนอื่นกินให้ดู
อ๋อ
แต่เราจะรู้นะคะว่าของไหนมีคุณภาพของไหนไม่มีคุณภาพถ้าวันนี้คุณคิดว่าเอ๊ะจะทำกับข้าวอะไรให้เด็กๆที่บ้านกินเด็กคิดไม่ออกไม่ต้องคิดแล้วมางานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะที่
เส้นตีนไก่เส้นตีนไก่ เส้นตีนไก่
ค่ะ
เส้นตีนไก่
แฟชั่นไอแลนด์วันนี้ถึงวันที่ 22 เอ้ยวันนี้ถึงวันที่22กันยายนนี้ของอร่อยจริงๆแท้ๆอยู่ที่นี่ค่ะ
เส้นตีนไก่ ค่ะ
อืมอ่ะเป็นไงบ้างพีพีเองไปเดินเห็นแบบโหร้านเต็มหมดเลยเป็นไงบ้างความรู้สึก
น่ากินหมดเลยอะอยากจะซื้อเหมาทุกร้านเลยค่ะ
เคยมาอย่างนี้ไหมที่เป็นแบบว่าของกินเยอะขนาดเนี้ย
เคยเคยค่ะตอนนั้นไปอีกร้านนึงเหมือนกันก็คือเป็นแบบของกินเยอะแบบนี้เลย
เหมาได้นะพี่พี
ลิ้นติดโปรแฟร์เหมือนกันอ๋อ
ใช่แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าโหแบบ เราไม่ต้องเลือกร้านเลยว่าร้านไหนจะอร่อยร้านไหนไม่อร่อยเพราะว่าทุกร้านอร่อยหมดเลยอยู่ที่ว่าเราอยากกินอะไรแค่นเลย
อร่อยหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าแบบวันนี้กินไม่พอไม่เป็นไรเราซื้อไปฝากคนคุณป้าคุณน้าคุณอา
กระจายรายได้เนาะ
กระจายได้หมดเลยเราซื้อไปฝากผู้ใหญ่ได้หมดเลย
จริงและบางร้านคุณผู้ชมขาเราไม่แน่ใจเขามีให้ชิมด้วยนะเธอ
ใช่
อ่าใช่ค่ะ
ชิมอาจจะถูกปากคุณลองชิมพอชิมแล้วเรารู้สึกได้เลย
แล้วบางร้านเดินไป
ใช่
บางทีไม่ต้องเสียตังค์กิน
ของหมดก็เยอะนะ
ใช
เอ้ร้านคุณท็อปนะฮะ
่ค่ะ
หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว
ใจเย็นๆไปย กตัวอย่างร้านอื่น
นี่รีบมาซื้อนะคะมาเช้าบ่าย 2หมดแล้วเอามา5 โลใช่ป่ะ
ครับ
3 โล
พอขายไม่พอหลายร้านเลยนะขายแบบว่าเตรียมกันมาแล้วก็
อุ้ยต้อง
ใช่
ของก็มาหมด
บอกว่ายังมีอยู่คนจะได้ไปต่อกันค่ะ
นี่ส่งอาหารมาด้วย
อันนี้มีหลักฐานนะคะ
อ๋อ
อันนี้ค่ะต้มตีนไก่ อร่อยเขย่าวิ่งอร่อยมาก
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
115 บาท
โอ้
115 บาท
คุณหมา แน่นๆตุ๋นตีนแต่ตีสี่
นี่นี่นี่
บอก
มะนาวสดมาก
ตีนขาวกว่าหน้าอีกนะ
บอกเลยว่าฟันปลอมเนี่ยนะยังแข็งกว่าเนื้อไก่ของธงนะ
แปลว่านุ่มมาก
นุ่มมาก
นุ่มมาก
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพค่ะเพราะว่าผู้จัดงานคัดมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวการันตีทุกร้านแล้วแต่ลดราคาด้วยลดแลกแจกแถมถูกมาก
ใช่
ใช่
นี่คุณไป
ทุกวันนะ
เอาดูเค้กร้านข้างๆอ่ะไม่รู้เขาเอาอะไรทำนะลูกฉันควักกินควักกิน สามชิ้น100อร่อยมากแล้วใช้แบบเนยแท้ไม่ได้ใช้เป็นแบบมากะลงมากะลีนะของเขาดีนะขายได้ยังไงอ่ะ
โอ้
ใช่
บานอฟฟี่เขานั่นซุยกินกันอย่างเมามันเลย
บอกว่า
แม่ค้าบอกว่าถ้าเป็นงานคุณก้องอ่ะเขาพร้อมที่จะแบบพลีกาย
พี่กายเลย
จัดให้เต็มที่เลยเพราะว่า
รถแรกแจกแถมให้เลย
ใช่เพราะว่าถือว่าเป็นการแนะนำตัวเขาด้วยแหละเพราะฉะนั้นเขาจะทำแต่ของดีๆมาให้มาเถอะค่ะ12 ถึง 22 เดือนนี้นะคะของดีของประหยัดของมีคุณภาพอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์แล้วค่ะ
ค่ะ
ที่เซ็นเตอร์คอร์ทชั้นหนึ่งนะคะ
ชั้นหนึ่งเนาะ
มาเลยไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าที่จอดรถก็สะดวกสบายราคาจับต้องได้ของกินมีให้เลือกหลากหลายไทยจีนฝรั่งครบทุกภาคด้วยนะคะมากกว่าพันเมนูมาที่นี่เลยลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญที่เดียวจบค่ะ
อ่ะ ค่ะไม่ต้องเตรียมเงินมาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เอาทำไมฮะ
เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวแล้วมาสแกนเอา
จริง
พยาวี
ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่22กันยายนค่ะ
ค่ะแหมแตงโมสมูทตี้ร้านไหนนะดีดี
โอ้ยอร่อยมากแตงโมอร่อยมากเสียดายเจ้าของร้านไม่น่าตายเนาะ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ยังอยู่
อ๋อ
ยังอยู
ยังอยู่ยังอ่ยู่
นี่ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ก็อร่อยมากเสียดายนะเจ้าของร้านอ่ะหัวนะ
เอ้ย
ร้านหมูทอดก็อร่อยนะ
หมูทอดอร่อย
เอ้ย
คะ
อย่ามาถกไม่มีอะไรจะไม่เอาทองใส่แต่แม่ไหว้นะ
หมูทอด
แม่เอ้ยน่ากลัวจริงเลย
ถ้าคุณผู้ชมมาเองสนุกกว่านี้ค่ะ
ใช่
ใช่
ถ่ายรูปกับดาราได้หมดเลยโดยเฉพาะคนนี้ถ่ายรูปติดนะคะ
และ คุณรีบมาถ่ายรูปเลยค่ะร้านพี่ท็อปมีรูปพรีเวดดิ้งอยู่หน้าร้านด้วยนะคะ
อยากจะบอก
ไอ้แฟนมาด้วย
นี่เรานี่ของที่ร้านเนี่ยชื่อ Tops Homemade นะคะมีหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวหมูคุกกุ่นเนื้อคุกกุ่นแล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าผัดค่ะ
แล้วก็มีหัวใจมหาสมุทรอยู่ในร้านด้วยค่ะ แต่งเลยแต่งเลยแต่ง
แต่ง
ใจเย็น
เลยแต่งเลย
เลยแต่งเลย
ๆช่วยอุดหนุนด้วยนะคะถ้าว่า เงินพอก็จะแต่งงาน
หมายความว่าช่วยอุดหนุนพี่โลนะคะ แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
สนับสนุนให้พี่ท็อปมีผัวก็มาอุดหนุนกันค่ะ
โอเค
มาเจอกันได้ทุกวันนะจ๊ะ
จ้า
ไม่มีแห้ง
ไม่มีแห้ง
ทอดตลอด
ขอบคุณค่ะ
ของคืน
อินเสิร์ตนะคะอินเสิร์ต
โอ้โห งานลิ้นติดโปรแฟร์คือของกินเยอะมาก คือแบบ100กว่าร้าน1,000กว่าเมนูอ่ะ เรียกว่าเลือกแบบจะซื้อกินเองซื้อฝากได้หมดเลยค่ะ แล้วแบบเมื่อกี้หนูกินอันนี้ไปแล้วกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายกับราดหน้าค่ะ อร่อยมาก
ได้มีโอกาสได้เดินชมหรือยังว่ามีร้านอะไรบ้าง
มาถึงยังไม่ทันได้เดินเลย แต่ว่าผู้จัดการก็คือเดินเที่ยวให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จัดของกินของหวานของคาวมาให้หมดเลย
มีเล็งๆไว้บ้างยังแบบว่าอุ๊ยอยากมาทานอะไร
มีเลงไว้แล้วค่ะ เมื่อกี้แอบเลงโรตีชาชักไว้ <laughs> แล้วก็แบบเพิ่งจะบอกว่าที่งานลิ้นติดโปรแฟร์เนี่ยก็คือมีร้านของพี่ๆดารานักแสดงด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่ท็อปดารณีนุชพี่ผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
ปกติชอบเดินงานแฟร์อะไรแบบนี้ไหมคะ
ชอบค่ะ เพราะว่าของกินเยอะ <laughs> ไม่ว่าจะคาวจะหวานจะน้ำมาหมด
จริงๆเราเป็นสายไหนชอบของหวานของคาวยังไงคะ
หนูชอบกินหมดเลยนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นทั้งคาวทั้งหวานเงี้ย คือเรากินคาวเสร็จแล้วก็จะตบด้วยหวานแล้วก็น้ำเล็กน้อยค่ะ
อันเชิญชวนแฟนๆมางานที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะ หรือว่าเชิญพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มางานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ เพราะว่าอิ่มหนำสำราญเลยค่ะ มี100กว่าร้าน 1,000 กว่าเมนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึง 22 กันยายนค่ะ ที่เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์นะคะ จะซื้อกินเองซื้อฝากได้หมดเลยค่ะ อ๋อที่สำคัญจะบอกว่ากินเสร็จแล้วมีดูดวงด้วยนะ คือหมอดูชื่อดังก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาค่ะ
เข้าคิวไว้หรือยัง
ค่ะ
เข้าคิวไว้หรือยังดูดวง
ให้ผู้จัดการไปติดต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ